อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังทางนี้ มิฉะนั้นคุณอาจตกเป็นเหยื่อของบริษัทบางบริษัทที่ส่งแรงงานมาอิสราเอล มีบริษัทหนึ่ง จับแรงงานเซ็นสัญญา ถ้าอยู่กับนายจ้างท่านนี้ไม่ครบหนึ่งปีเสียสามแสน ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะ มาครับทักทายสวัสดี มีน้องเขามาถามว่าพี่ ผมมาแล้วงานไม่ตรงปก ผมมาแล้วไม่มีงานทำ ผมมาแล้วตกงาน ผมมาแล้วนายจ้างให้ผมไปทำอย่างอื่น ผมทำไงดี อ่าต้องบอกก่อนนะครับ ไอ้เรื่องงานไม่ตรงปกเนี่ยเรื่องปกติของก่อสร้างอิสราเอลนะครับ บางคนมาเนี่ย ออยู่กับนายจ้างชาวอิสราเอลบางคนมาอยู่กับนายจ้างคนจีน อันนี้แล้วแต่ดวงจริงๆครับ ดวงใครดีก็ได้ดีดวงใครไม่ดีก็ไม่ได้ดี แต่ที่แน่นะครับเมื่อท่านมาแล้ว ท่านอยู่ไม่ได้ท่านย้ายครับ อิสราเอลก่อสร้าง ย้ายง่ายครับ อิสระเสรี เพราะเรามาถูกกฎหมายไม่เหมือนไต้หวันนะครับ ไต้หวันคุณสมัครไปโรงงานเนี่ย คุณก็ต้องอยู่โรงงานคุณสมัครไปก่อสร้างก็ต้องอยู่ก่อสร้าง คุณไม่มีโอกาสที่จะได้ย้ายนะครับผมเบื่องานก่อสร้างตรงนี้ผมอยากย้ายเข้าโรงงานผมเบื่องานโรงงานโรงงานนี้ผมอยากย้ายไปอยู่โรงงานนู้นได้ไหมไม่ได้นะครับก่อสร้างอิสราเอลไต้หวันนะครับไม่ได้นะแต่ที่นี่ได้ครับ บางคนมาไม่ถึงปีย้ายแปดที่เก้าที่สิบที่ก็มี เอาให้มันดีครับ ถ้างานตรงที่ทำอยู่ไม่ดีย้ายครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ บางคนบอกโอ้ไม่ได้พี่ผมมากับบริษัทนึงที่ ไทยเขาจับผมเซ็นสัญญาเลยบอกว่าถ้าคุณอยู่ตรงนี้ได้ไม่ถึงปี ทำงานไม่ครบปีคุณเสียสามแสน มีด้วยเหรอ โอ้แบบนี้อยากรู้จังเลยครับบริษัทอะไรครับ ใครรู้ช่วยบอกทีครับ แบบนี้ เข้าข่ายนะฮะบริษัทเนี่ยฮะ บอกเลยนะครับถ้าบริษัทนี้ทำจริงๆนะครับบอกเลยครับผิดกฎหมายนะครับ บอกไว้ก่อน ถ้างั้นคุณอย่าไปกลัวครับถ้าไม่ดีย้ายครับ ถามหน่อยคนอื่นเขาได้ครับแปดเก้าพัน คุณอยู่บริษัทเนี้ยเซ็นสัญญาเขาบอกเขาข่มขู่คุณมาบอกว่าเออต้องอยู่ให้ถึงถึงปี คุณได้หกพันคุณอยู่ไหมล่ะ ใช่ไหม ในเมื่องานไม่ตรงปกงานไม่นั่นคุณก็ย้ายเลยครับสนใจรอให้ให้มันฟ้อง นั่นแหละครับฟ้องเลยชาวบ้านเขาจะได้รู้ว่าบริษัทนี้เป็นไงเขาจะไม่ต้องไปสมัครใครไงครับใช่ไหม อ่า อย่างนั้นก็อย่าไปกลัวครับงานไม่ตรงปกย้ายครับอิสราเอลย้ายง่ายครับงานก่อสร้างตรงไหนไม่ดีก็ย้ายย้ายย้ายไปเลยครับให้มันหาเธอ ที่ดีครับ ห้าปีเรามีโอกาสครั้งเดียวนะครับห้าปีสามเดือนเราจะไม่มีโอกาสครั้งที่สองนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ห้าปีแล้วคุณจะอยู่ได้สิบปียี่สิบปีนะไม่ใช่นะไม่เหมือนไต้หวันนะครับอยู่ได้สิบสอง สิบสามปี พอจบปุ๊บเป็นช่างชำนาญการปั๊บอ่าไม่ใช่นะ อิสราเอลคือห้าปีสามเดือนคือห้าปีสามเดือนครับครบปุ๊บกลับบ้านปั๊บ เรามาหาเงินครับเรามากอบโกย ดังนั้นอย่าไปแคร์อย่าไปสน no สน no care หาเงินอย่างเดียวครับโอเคนะครับ